สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะทุกเช้าวันเสาร์ค่ะกับรัตมณีกังวานไกลและรายการส่องธรรมค่ะเรื่องราวที่เราจะนำเสนอวันนี้เป็นวัดอะไรทั่วประเทศไทยนั้นต้องติดตามตั้งแต่ช่วงแรกค่ะ
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาทางรายการของเราได้เดินทางไปยังวัดตาลเจ็ดยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อไปเก็บภาพบรรยากาศงานสวดมนต์ข้ามปีมาฝากกันค่ะ ซึ่งการสวดมนต์นั้นเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ง่ายๆโดยให้คุณประโยชน์ทางด้านจิตใจก่อให้เกิดความสงบเกิดสติปลดปล่อยความเครียดและยังส่งผลดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ และในวันรุ่งขึ้นก็ยังได้มีการใส่บาตรทำบุญเพื่อต้อนรับปีใหม่รวมทั้งได้กราบไหว้องค์รูปหล่อเหมือนสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีองค์ใหญ่เพื่อขอพรเสริมความเป็นสิริมงคลซึ่งนอกจากที่วัดแห่งนี้จะมีหลวงปู่โตองค์ใหญ่แล้วในขณะนี้ก็ยังได้ดำเนินการสร้างหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่อีกด้วยค่ะ
ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ ญาติโยมหลวงพ่อในนามพระมหาจำนงจนะธัมโม ผู้ได้ ก่อร่างสร้างวัดตาลเจ็ดยอดในปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบแปด ที่ญาติโยมได้ มาวัดตาลเจ็ดยอดก็ได้มากราบมาไหว้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โต ซึ่งขณะนี้หลวงพ่อก็ได้สร้าง หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน อีกหนึ่งองค์หลวงพ่อก็ได้หล่อครั้งสุดท้าย ในวันที่สิบ ธันวาคม ทีนี้ก็เหลือแต่การติดตั้งหรือการประกอบและก็ทำแท่น ซึ่งหลวงพ่อคาดว่าในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเดือนพฤษภาก็จะได้อัญเชิญหลวงพ่อเงิน ขึ้นหลวงพ่อคิดว่าจะขึ้นสักสามส่วน ส่วนแรกก็จะขึ้นส่วนฐาน ก็จะได้เชิญชวนญาติโยมได้มาร่วมบุญกันอันนี้ถือว่าเป็นศรัทธาของญาติโยม ที่มีต่อพระพุทธศาสนาการมีศรัทธานั้นเป็นสิ่งสำคัญญาติโยมก็เหมือนกัน ถ้าญาติโยมมีศรัทธา จะทำอะไรก็สำเร็จ
นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวดีๆมาบอกกับพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนทุกท่านด้วยค่ะ วัดตาลเจ็ดยอดแห่งนี้ก็ยังจะมีการจัดกิจกรรมการสวดมนต์ข้ามปีขึ้นอีกครั้งเพื่อต้อนรับเทศกาลปีใหม่ของจีนหรือเทศกาลตรุษจีนนั่นเองค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 21 มกราคมนี้หากคุณผู้ชมยังไม่มีโปรแกรมไปที่ไหนก็ขอเชิญมาร่วมกิจกรรมอันเป็นมงคลนี้ได้ที่วัดตาลเจ็ดยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ฉะนั้นหลวงพ่อก็ขออำนวยอวยพร อำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาพี่น้องคนไทยทุกคน ให้มีจิตใจที่สะอาดสว่างสงบ มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มีความสุขกายสุขใจอยู่ตลอดกาลเป็นนิจเทอญ
เรื่องราวของธรรมะที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแบบนี้รวมไปถึงการเดินทางยังคงนำเสนอต่อไปวันนี้รัตมณีกังวานไกลพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ